ร้านอาหารป่าข้างถนน วันนี้มีวัตถุดิบอะไรนำเสนอบ้างครับ
ต้มเป็ดปลาไหล
อันนี้คือ signature เลยไหมอร่อยสุดเลยไหม
ใช่เขาสั่งกันบ่อย
โอเคงั้นไม่เอาครับ ตัวอะไรครับพี่
นกกับนก
นกอะไรอ่ะ
นกกระทา
โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้ตัวอะไรไม่กล้าเปิดดูเลยนี่ยังเป็นๆอยู่เลยเหรอพี่ เรียบง่ายอย่างนี้ก็สามารถหากินได้สบายๆใช่ไหมพี่
ดีเจภูมิผมถามคำ
ครับ
ถ้าไม่ก้าวจะมีการเริ่มไหม
พอเลิกก็เข้าปั๊มนอนในปั๊มอาบน้ำในปั๊มแต่ก่อนผมรับเหมาผมโดนโกงหมดตัวผมทำทุกอย่าง ก็เพื่อที่เราทำมันเกิดมา เราต้องรับผิดชอบให้มันรอด
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับช่วงนี้อาจจะพารีวิวร้านอาหารบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าออกทะเลบ่ได้ครับแล้วก็ คิดไม่ออกครับคิดคอนเทนต์ไม่ออกครับอันนี้เป็นหมายที่เราได้มาตามพี่อีทโปงรางนะครับ ร้านอาหารป่าข้างถนนเนี่ยเป็นรถกระบะครับเขาก็คือแบบว่าใส่แม่งข้างถนนเลยแล้วก็จะแบบมีอาหารป่าเยอะมีปลาไหลเป็นๆอยู่หลังรถมีกบมีนกมีหนูนี่คืออยู่ตรงเขาร้านเขาอยู่ตรงข้ามวัดมูลนะทุกคนนู่นๆคันนู้นเหมือนเขาเปลี่ยน location เรื่อยๆ ก็ต้องโทรหานะเดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้แต่วันนี้อยู่ตรงข้ามวัดมูลแล้วก็โรงเรียนมูลจิน เดี๋ยวอ่านชื่อไม่ทันต้องขอโทษด้วยนี่ครับ โอ้โหโคตรอินดี้อ่ะ พี่ก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะว่าแบบ คือพอเป็นรถอย่างเงี้ยพื้นที่ในการทำงานมันน้อยมากรถกระบะคันเดียวแทบจะไม่มีแทบจะขยับไม่ได้เลยอ่ะ เวลาเขาหั่นของอ่ะ ใช้ตะไคร้หั่นนะเพราะว่าพื้นที่สำหรับเขียงอาจจะมีไม่พอเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงสุดยอดป่ะ
ผมชื่อก้าครับ
เป็นทำร้านอาหารป่าตรงไหนครับผม
เคยทำที่อยุธยามาครับ30 ปี
อ๋อ30 ปี
แล้วก็มาไปนครนายก แล้วก็มานี่ครับ
แล้วคือ30 ปีนี่คือทำเป็นร้านอาหารไหมครับหรือว่าขายแบบนี้
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นแรกที่คิดจะทำ อาหารแบบเนี้ยรถเข็นข้างหลังนี่คือยังไงครับ
ทำตามพ่อครับและก็เป็นอาหารที่นึกว่าเขาไม่นิยมแต่เขานิยม
อืม
นี่แหละครับ ร้านอาหารป่าข้างทาง มีปลาไหลปลาคังมีตัวหนด้วยนะครับ ตบสิครับว่านอนหนูไม่อยู่ตบสิครับตบให้หน่อยครับ นี่ครับเชฟก้านะครับอุ้ยนี่กำลังตัวอะไรครับพี่
นกกับนก
นกอะไรอ่ะ
นกกระทา
โอ้ไม่ได้กินนกกระทามานานนี่ทำอะไรกินครับพี่
ผัดเผ็ดครับ ผัดแห้งครับ
วันนี้มี วัตถุดิบอะไร นำเสนอบ้างครับพี่ก้าครับ
ก็ที่เขามากินกันก็ต้มเป็ดปลาไหล
อันนี้คือ signature เลยไหมอร่อยสุดเลยไหม
ใช่เขาสั่งกันบ่อย
โอเคงั้นไม่เอาครับ
เฮ้ย
เราต้องฉีกไงถ้าทุกคนกินเราจะกินไม่ได้พี่ก้าทำร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งเดือนพฤศจิกา
อ๋อนี่เพิ่งจะเริ่มทำ
ครับ
ได้
ทำจากอยุธยามา30 ปีครับ
30 ปี แล้วทำไมย้ายมือแถวเนี้ยครับพี่
ก็โควิดด้วย
แล้วคิดยังไงอะเอารถมาแปรรูปมาเป็นครัวครับพี่
ทำตามพ่อ
ฮะ
ทำตามพ่อพ่อเคยขายผัดเป็ดงูเห่า
พ่อพี่ก็คือขายอาหารในรถแบบนี้เหรอ
กับ
ไม่อยากเชื่อคุณผู้ชมดูดิ station นะครับ
ทำรถอย่างนี้ทำอาหารอย่างนี้แล้วคือ พักที่ไหนอะไรยังไงเหรอครับ
ตอนนี้ก็ พอเลิกก็เข้าปั๊มนอนในปั๊มอาบน้ำในปั๊มคือ เรามีภาระที่เราต้องใช้เงินน่ะถ้าเราไปเช่าแล้วมันก็ จะขัดสนก็เลยไม่เช่าสู้ทนนอนดีกว่าถามว่านอนในรถเมื่อยไหมเมื่อย แต่ทำไมต้องนอน ก็จำเป็นไง
ขออนุญาตดูวัตถุดิบหน่อยนะครับวันนี้ ปลาไหลอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ครับนี่ปลาไหลนี่กบ
ปึ๊บโอ้ยตัวเบลอเลยนี่ยังเป็นๆอยู่เลยเหรอพี่
ต้องเป็นครับ
พี่ต้องกลัวไหมปลาไหล อันนี้กบ โอ้นี่ก็คือ ตัวนี้คือดีไซน์เองหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับก็
เอาไม้ลังมาทำนะครับ
พยายามทำตามเราสะดวกที่เราคล่องที่สุดปรับปรุงไปเรื่อย
สวัสดีครับพี่ๆครับ เคยมาทานหรือยังครับพี่
เคยทานแล้วครับ เคยทานหลายรอบแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ติดใจอะไรครับพี่
อ๋อผมชอบผัดเผ็ดนกรสจัดจ้านดีจัดจ้าน
อ๋อ รสชาติจัดจ้านนะเคยมาร้านนี้มาก่อนไหมครับพี่
ใช่
มาอยู่เรื่อยครับ
อันนี้คือเสน่ห์ของร้านพี่ก้าเป็นไงครับพี่
ก็รสจัดนะครับถูกแล้วรสจัด
ก็คือรสชาติจัดราคาไม่แพง
ไม่แพงครับ
เมนูพี่แนะนำมาเมนูหนึ่งเลย
ก็ผัดปลาไหลครับ
ผัดปลาไหลนี่คือ the best นะครับ
สุดยอดครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราต้องโดนผัดปลาไหล
ต้องลองครับ
จานหนึ่งตกเท่าไหร่ครับ
100 120ประมาณเนี้ยครับ
ไม่แพงนะผมเห็นตอนนั้นพี่อีทมา บางเมนู60 บาทก็มี70 บาทก็มี
ก็มาใช่ใช่
โอ้โหอันนี้ตัวอะไรไม่กล้าเปิดดูเลย อ๋อน้ำเปล่าครับ <laughs> เราขออนุญาตดูวัตถุดิบหน่อยนะครับพี่ก้านี่ครับตรงนี้ครับวัตถุดิบของพี่ก้านะครับ 1 2เปิด นี่ปลาไหลมีเนื้อหมูเนื้อวัวครบไหมพี่
ไม่มีครับ
ก็คือเป็นอาหารป่าอย่างเดียวเลย
เน้นอาหารป่า
มีหนี้มีอะไรหนี้สินอะไรยังไงบ้างเหรอครับ
มีหนี้แต่มีหนี้รถมีรถอย่างเดียวเราต้องทำรถถ้าเราไปเช่ามันก็โดนไปแหละอย่างน้อยห้องแอร์ก็ 3,000 กันและค่าไฟอีก 4-5,000 เราก็ดึงตัวนั้นมาส่งรถไหมแล้วก็ส่งลูกอีกลูกเรียนต่อวิศวะต้องใช้เงินเรารู้เราเข้าใจเราไม่เช่าเราก็นอนในรถทนเอา
พี่ก้าครับอย่างวันหนึ่งนี่ขออนุญาตถามยอดขายได้ไหมขายวันหนึ่งสักเท่าไหร่ครับพี่
ครับ แล้วแต่บางวัน
เหลือไหมพี่เหลือไหม
ถ้าเฉลี่ยได้เฉลี่ยต่อเดือนนะได้
ต่อเดือนนี่เหลือสักเท่าไหร่ครับพี่
ก็ตีถ้าวันละ 1,500 กำไรก็ครึ่ง
อ๋ อ
ผมขายถูกอย่างนี้ยังกำไรครึ่ง
ก็คือกำไรอยู่วันละประมาณ750กลับบ้านได้
ได้
อ๋อ10 วันก็ 7,500 20 วันก็มีอยู่ประมาณ 15,000 นะแล้วทำงาน
เฉลี่ย
ทำตาม30 วันเลยไหมพี่
ไม่ครับก็หยุดมั่ง
อ๋อ
2-3 วัน
<coughs>
ซื้อวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย
ปกติคือพี่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วหรือพี่ขยับไปไปมามาพี่ก้า
ก็แล้วแต่ เขาไล่ เขาไล่กับต้องไป
ใครไล่พี่ครับ ผมจะจัดการให้
ก็ การจราจรการอะไรมันติดขัดเราก็ต้องเข้าใจเขาว่า
อ๋อเราเข้าใจครับพี่เราเข้าใจพี่พิจารณ์ครับเข้าใจ แล้วอย่างนี้ส่วนใหญ่ที่มากินร้านพี่เนี่ยคือขับผ่านแล้วเห็นแล้วจอดหรือว่าไปดูมาจากออนไลน์หรือว่าเป็นลูกค้าเก่าหรือยังไงพี่
มันต้องมี2ช่วง
มีทั้งคู่
ช่วงแรกก็ แวะกันลองชิมว่าร้านอาหารป่าอะไรมาทำอย่างนี้ บางทีก็บอกต่อกัน
แล้วส่วนใหญ่เขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติของเราเป็นยังไง
มันพูดไม่ได้บางคนก็มารสชาติมึงเห็นข้างทางเนี่ยรสชาติอย่างภัตตาคาร
พูดไม่ได้ โอ้อันนี้คนเมืองก็มากินกันเยอะเหรอพี่
โอ้ยในกรุงเทพแล้วก็บังสมุทรปราการมากินกันเพียบขี่รถคันเลยโอ้โหเป็น10 ล้าน
นี่ก็เจ๋งนะพี่เพราะหลายคนนะอยากเริ่มทำธุรกิจแต่บอกว่าไม่มีต้นทุนบ้างเรียบง่ายอย่างนี้ก็สามารถหากินได้สบายๆใช่ไหมพี่
คุณ dj poom ผมถามคำ
ครับ
ถ้าไม่ก้าวจะมีการเริ่มไหม
โอ้โหคมเลย
ถ้าเราไม่ยอมก้าว เรารู้ว่า เราขาดอะไรเราต้องทำยังไง
ครับ
เรารู้ตัวเองอยู่แล้วไม่มีใครรู้เราหรอก
จริงอันนี้ชอบ ไม่มีใครรู้ตัวเราดีเท่าตัวเราเอง
ใช่ถูกต้องปวดท้องเราไม่บอกใครใครจะรู้มั่ง
ใช่
ไม่มีใครรู้
คำคมพี่กำลังคมอยู่แต่ว่าเครื่องแกงเข้าคอ
สมัยก่อนเราลำบากไหมครับ
ลำบากโดนโกงโดนอะไรเยอะก็เราก็ต้องทำใจเพราะเรา เขาโกงเราทำไงแต่ก่อนผมรับเหมา ผมโดนโกงหมดตัวผมทำทุกอย่าง ก็เพื่อที่เราทำมันเกิดมา เราต้องรับผิดชอบให้มันรอดอ่ะถ้ามันรอดแล้วสบายใจ ตรงนี้ไม่ต้องอะไรต้มยำมาโบราณ
หรือว่าเราต้องปรากฏคลังด้วย กดครั้งทำอะไรเลยพี่
ปรากฏคังถ้าผมมันต้องต้มยำ
ต้มยำเอาไหม แล้วยังมีอะไรนะที่อยากลอง มีนกมีหนูหนูทำอะไรพี่
หมูป่ามันจะเด้ง
โอเคอันนี้คือมันกินได้ทั้งหมดหรือมันต้องคายก้างพี่
ลองกินดูลองกิน
หม่อมแม่ไม่เคยกินจริงๆ เคยกินมาก่อนแล้วแต่ว่ารู้สึกแบบ เมื่อกี้มันยังดื้อๆอยู่เลยอะ คนที่ชอบมันอะจะชอบเลยนะ แต่มันเป็นปลาที่แบบ หนึ่งมีกลิ่นเฉพาะตัวสอง เนื้อมันลื่นมากมัน แต่ว่าเครื่องพริกแกงของพี่แกนี่คือ ลิ้นชาเลยอ่ะ เอา เอาเริ่มเข้าใจแล้ว ชิ้นแรกกินผิดครับ เคี้ยวกระดูกหมดครับ แทงเหงือกครับแล้วเอาลิ้นดุนตัวเนื้อ เนื้อมันนุ่มมากมันจะค่อยๆหลุดมาจากกระดูก แล้วเนื้อเขาเนี่ยมีความมันค่อนข้างเยอะเลยนะเป็นปลาที่มีความมันเยอะมาก ไม่แปลกใจพี่เขามา รอเกือบครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะได้กิน
โอ้นานผมทำนานผมเคี่ยวผมได้นาน
พอน้ำมันระเหยไปหมดอ่ะมันก็จะเหลือแต่ flavor จริงๆ ของวัตถุดิบทั้งหมดทั้งเนื้อปลาไหล ทั้งเครื่องเทศ รวมกันแบบ เผ็ดร้อนระอุ ตัดกับข้าวนิดนึงเข้ากันดี เหงื่อเริ่มมา เดี๋ยวรอดูหมูป่า
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that.
ร้อน และกลิ่นมันก็ ฉุนจนเราไอ ขออนุญาตแบบ นั่งแดดแบบไฮโซหน่อยก็ได้นะ ไม่ได้เอารถตู้ออกมา ใช้นานมากแล้ว มาลองชิมนะซิมนะ
อันนี้ปลา
ปลาไหลนะครับ
อันนี้หมูป่า
โอเคก็คือผัดเผ็ดปลาไหล ผ่านรสชาติจัดจ้านมากนะครับผมน้ำนี่คืออย่างคลักเลย อันนี้น่าจะกินง่ายหน่อยแต่ก็ผัดเผ็ดอีกแล้วเนาะก็คือว่า หมูป่านะครับหมูป่าเนี่ย มันจะมีความเหนียว มันจะมีความเด้งสู้ฟันหนังเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นหนังคล้ายๆกับหมูบ้านนะครับ หนังเขาเนี่ยมันจะแบบว่ากรึบกรึบมีความกรึบกรึบตอนๆหน่อยระหว่างนี้ให้ทำอีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือกบสดๆเลย อาหารป่าเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็คือ รสชาตินำต้องมีเผ็ดร้อนแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ใส่น้ำตาลเข้าไปเลยซึ่งพี่คิดว่าถ้าไม่ใส่น้ำตาลเลยมันจะไม่กลมกล่อม อันนี้ อร่อยเลย อร่อยเลย คือปลาไหลเนี่ยเหมือนกับยังต้องเป็นคนกินเป็นนะก้างค่อนข้างเยอะๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวบางคนอาจจะยังไม่คุ้นกับหมูป่า ของคุ้นเลย อันนี้ก็คือเผ็ดร้อนเค็มนัวเด้งสู้ฟันมีความหนึบ texture นี่คือ แตกต่างมากนะครับ เป็นหมูเหมือนกันแต่ว่า texture แตกต่างมากแล้วก็รสชาติปรุงถึงมาก อันนี้อร่อยมาก ยกฮะ เอาจริงนะคนเราพี่ว่าบุญบาปอะไรเนี่ย เราไม่เข้าใจเรื่องนี้นะแต่ว่ามันเกิดมามันมีไม่เท่ากันอะแต่ถ้าเกิดว่า มันเกิดมาแล้วมันมีน้อยอะมันก็ยังต้องดิ้นรนอะที่เขาบอกนะพี่ก็ชอบนะที่พี่ก้าบอกว่า ถ้าเกิดว่า
ไม่
คุณไม่ก้าวออกมาคุณจะรู้ไหมว่ามันได้หรือไม่ได้ไม่ได้ว่าชาวบ้านนะตัวพี่เองก็เป็นอย่างตอนนี้หันมาเป็นพ่อค้าขายของเนี่ยเฮ้ย จะไลฟ์สดขายรองเท้าสักคู่หนึ่งอะนึกว่า จะไลฟ์ดีไม่ไลฟ์ดี จะมีใครดูไหมจะเสียเวลาไหมจะทำได้ไหมแต่พี่บอกให้ว่า ลองทำไปก่อน ลองทำไปสัก5 ครั้ง10 ครั้งคำพูดที่มันกระตุกกระตักวันแรกอ่ะมันจะ flow ขึ้นพอเขาเห็นว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นพ่อค้าขายของแล้ว เขาก็จะกลับเข้ามาดูเพราะว่าอยากจะเห็นขายของเนอะไหมมันใช้เวลามันเหมือนกับต้นไม้ที่เราใส่ปุ๋ยไปวันนี้ปลูกวันนี้2 ปี 3 ปีกว่าเราจะได้ผลมันมารับประทานเพราะฉะนั้นก้าววันนี้ลองทำอย่างสม่ำเสมอในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีแล้วก็เรียนรู้ไปจากมัน
ใช่ค่ะอันนี้ถูกต้องเพราะว่าตอนส้มมาไลฟ์ขายรองเท้า TikTok ครั้งแรกอะส้มก็ยังคิดว่าอุ้ยเราผู้ติดตามแค่1,000มันจะมีคนมาซื้อรองเท้าเราไหมแต่ทำทุกวันมาประมาณเดือนหนึ่งก็คือเห็นผลชัดเจนนะคะเพราะว่าเราลงมือทำค่ะทุกคน
เดือนที่แล้วได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่
ยังไม่ครบเดือนนะคะแต่ขายไปแล้วประมาณ45คู่แล้วค่ะทุกคนผ่านทาง TikTok
45 คู่
ก็ 13,000 14,000ประมาณนี้
สุดยอดนะครับแล้วตอนนี้ใครที่สนใจก็คือคุณสามารถที่จะซื้อได้แล้วผ่านทาง YouTube Channel
ใช่
เนี่ยมันกดตะกร้าขึ้นมาตัวเนี้ยหลายคนยังไม่กล้ากดนะก็คือกดปั๊บเข้าไปสู่
ใช่
Shopee เลยซื้อเหมือน Shopee เลยผ่อนได้ด้วยแล้ว Shopee มีโค้ดให้ด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะ ใช่ของแท้นะคะของแท้ไม่ต้องกังวลเลยว่า
มีหน้าพี่ติดตรงนี้ของแท้แน่นอนแล้วฝากติดตามด้วยกันเลยกำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับนี่ก็คือแว่นตาสายลุยนะครับแว่นสปอร์ตของ KHK ตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษมากเพราะว่ามันสามารถได้เปลี่ยนเลนส์ได้เลยถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเลนส์เราต้องซื้อใหม่อีกอันหนึ่งเลยข้างนอกก็ราคาเป็นหมื่นนะสำหรับแบรนด์นอกนะแต่ของเราจะพยายามกดราคาให้ได้มากที่สุดนะครับอาจจะประมาณสัก 1,000-2,000 บาทแล้วก็เปลี่ยนเลนส์เลนส์อาจจะ300-400ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้ว coming soon นะครับโอเคไปดูนี่ตอนนี้กบเราถึงไหนละ
หอมมากหอมเครื่องเทศ แบบ หอมใบกะเพราหอมมะกรูด เฮ้ยอร่อย
เออแบบได้เลยถ้าเมาๆหน่อยแล้ว
ชอบความเปรี้ยวของน้ำมะขามกับ มะเขือเทศที่มันกำลังจะสุก
นี่ แสดงว่าไม่เห็นตอนทำแต่แบบรสชาติถึงจริง
อืม
ไปดูดีกว่าว่าผัดกบเราถึงไหนแล้ว
รู้
ผัดกบของฉันถึงไหนเร็วนี้
อร่อยเลยอ่ะเปรี้ยวจี๊ดถึงใจ
เอาแล้วพี่ภูมิ
ต้มยำปลา
ต้องลอง
คัง อร่อย
ต้มยำปลาคังมาด้วยเหรอ
นี่ค่ะพี่
ใช่มาด้วยครับ
โอ้โห
อร่อยมาก
อ่ะถือหน่อย ขโมยนี้ก่อน
นี
เดี๋ยว
่
โดนยายส้มขโมยเครื่องใน
<laughs> อ้าว ยัง
ร้อนร้อนร้อน
<laughs> รอ
ว้าว
ยังหอมอีกแล้ว
ทางบ้านเปลี่ยนช่องไปหลายคนแล้วนะ
<laughs> โอ้ยแบบ
ร้อน อร่อยครับ อันนี้คือ หวานอมเปรี้ยวแล้วมันไม่ใช่เปรี้ยวแค่รสชาติของ
มะนาว
มะนาวมันเปรี้ยวมะเขือเทศ หวานมะเขือเทศด้วยก็เป็นอีกมิติรสชาติที่สามารถดึงเอาความเปรี้ยวหวานของธรรมชาติเข้ามาใส่ได้ด้วย ไซส์อาจจะน่าจะเป็นไซส์2 โลโลกว่ายังเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ
นี่
เครื่องในปอดถุงลม ของดี
ทำไมถึง คนต้องมากินร้านนี้
เวลาทำเนี่ยเขามองเห็นเราเนี่ยไม่รีบไม่เร่งทำให้มันอร่อยเขาเสียงผมคิดว่าเขาเสียเงินแล้วเขาต้องกินดีแล้วผมจะเลือกวัตถุดิบที่ผมจิ้มทุกเมนู เมนูไหนอร่อยจะบอกอ่ะคุณกินไหมคุณกินไหมอันนี้พอได้นะ อันนี้อร่อยนะอันนี้จะบอกครับหมดกินก็กินไม่กินก็ เอาตรงๆอ่ะเราจริงใจ จริงใจเข้าไปกับคนกินเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จริงใจกลับมา
มาครับ
อันนี้คือ วิว ชุดดินเนอร์ sunset สุดหรูของเรานะครับคุณผู้ชม บรรยากาศธรรมชาติ ชมพระอาทิตย์ตกดิน ที่ สวยงามนะครับกับอาหารป่ารสเลิศ พี่ก้าวตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บร้านแล้วนะครับ เมื่อตะกี้มันยังร้องอบอบอยู่เลยครับคุณผู้ชม โอ้โหหนังเขายังเป็นดุ้นๆอย่างนี้เลย เอาจริงนะถ้าเกิดว่าเป็นอาหารป่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ยังกินแล้วไม่คุ้นก็คือการสับกระดูกเข้าไป มันเหมือนกับมันยังแบบเคี้ยวไม่ smooth อ่ะมันตำปากอ่ะ สับเลย มันไม่กระดูกอ่ะนุ่มมากหนังก็ดี พี่เคารพมากนะการกินอาหารแบบเนี้ย บางทีวัตถุดิบมาเนี่ย เราอาจจะได้หนูมาตัวหนึ่งหรืองูหรือปลาไหลเนี่ยที่เขาสับละเอียดเพราะว่ามันคือ zero waste แม้กระทั่งกระดูกทั้งหมดยังกินเลยไม่มีอะไรสูญเสียเลยนะกินทุกอย่างแต่พี่โอเคเราอาจถูก spoil มาเรากินพวกกระดูกเล็กๆน้อยๆไม่เป็นแต่ถามว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยมากนะครับ ถ้าให้วันนี้เลยคือต้องบอกก่อนว่า หมูป่า number one เพราะเราคุ้นเคยด้วยแต่ว่ารสชาติคืออร่อยตามมายอดปรากฏคลังตามลงมานะครับให้กบอร่อยทุกอย่างติดนิดเดียวคือเรื่องความระคายเคืองเรื่องกระดูกทำความเคยชินไปส่วนปลาไหลก็ถือว่ามันเป็นโลกที่แปลกใหม่นะแต่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็โดยรวมแล้ว ให้ความเคารพเลยกับผู้ชายคนนี้ เกิดมาสู้ชีวิตดูดิในตัวรถเนี่ย แทบจะแบบว่านอนในนี้เลยเสื้อผ้าพัดลม เกิด ชีวิตเกิดมาเกิดเป็นคนต้องอะไรนะ ชีวิตของเรานะครับเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ครับผม
อยากจะฝากอะไรไหมครับ ถึงคนที่จะมาลองกินดู
ก็ลองมาชิมรสชาติดู ผมก็ไม่รู้ว่าถูกปากคุณไม่ถูกปากคุณ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรง มอเตอร์เวย์คลอง5หน้าวัดมูลแล้ว ตรงข้ามวัดมูล ก็ลองมาชิมกันดู ถ้ามีโอกาสแวะมา